อยู่อะไรวะเจอไม่มี
มี กิวแมวสองตัวแล้วก็กิวหัวกะโหลกตัวนึง
skill เหรอ
เราอยู่เลข9หิน9
นี่ฮะ
ไม่เป็นไรลองดูระบบไม่เป็นไรB
คาซอสแมน
B ไป8
Crusader
บอส8นะ ส่วนคุณเอก ไปดู3ให้ผม
เลือด
ท็อปเล็กไปดู1ให้ผม แล้วก็
Tank เดโว มีแลกเลือดติดมา
ไอ้นุไปดู7ให้ผม
เดี๋ยวกินซุปแป๊บนึง
debuff เนี่ย debuff นะแล้ว A กับ C A กับ C ไปกลาง A กับ C ไปกลางไปโซนกลางให้ผม
A กับ C ไปกลาง C ไปกลาง
ไปยืนตรงหินกลางเลย A กับ C
เขาเข้ามาอยู่3 คนหนึ่ง
อีกกิวด้วยทั้งหมดอะนะ
ใช่ครับ3 คน
ไม่เป็นไรรอรับเวลาบอส
มาน้อยก็ซ้อมระบบไปเลย
ซ้อมระบบไม่เป็นไรโอเคเอาเหมือนเดิมนะอย่ามั่วนะผมขอร้องขอทีเดียวจบอย่าเพิ่งมั่วเราจะได้รู้ในวันอาทิตย์หน้าในเราอัปเกรดเรื่อยๆ เอาเหมือนเดิม คุณเอก3คุณนุ7ท็อปเล็ก1ดูให้ผม นำเพื่อนไปเลยไม่ต้องสนใจ ส่วนคุณโอ๊ต ไปอยู่8เอ้ยไม่ใช่กรุ๊ป B B ไป8นะครับ A กับ C A กับ C และ D อยู่ที่5นะ
พี่แต๊กกิวที่เข้ามาอยู่7นะ
โอเคกิวเข้ามาอยู่7โอเคได้เดี๋ยวเอาตามเดิมก่อนเอาตามระบบก่อน
อ๋อมีแค่กิวเดียว
เอาตามระบบที่เราลองไว้ก่อน
ไม่มี
ส่วน คุณปิงจดอย่างนี้เราได้เปรียบเลยเราจดเวลาบอสได้ที่ชัดเจนเลยถ้าคนไม่มี
ไป8นะครับ B ไป8
B ไป8นะครับ B ไป8นะ B ไป8 A C D อยู่5นะครับ กิวที่ไอ้นั่นคือเลข7ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราลองไปตีหินมันดูดิมันจะเกิดไหม
ของเราเยอะ
เราจะได้รู้ทฤษฎีหมดเลยว่ามันเกิดหรือไม่เกิดแล้วเราจะได้รู้ระบบหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 คนนะฝั่งนู้นนะ เราเดินไปเหยียบมันสักหน่อยไหมพี่
อย่าเพิ่งเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมก่อน
โอ้โห
A C D เข้ากลางครับ A C D เข้ากลาง
เป็นไง
B เข้า8ครับ
ไวจัด
A C D เข้า5ครับ B เข้า8
ทำไมเราไปอยู่คนเดียว
แล้วครับ B มา8เลย
B คือ B มา8แล้วดันขึ้นไปแยกB อยู่8ไปครับส่วน A C D ดันไป7
มี3คนครับ B 3คน4คน แต่2ตีครับ
ยึดไม่ได้นะครับA C D ครับเข้า7เข้า7ครับ7 7 7แยก7ครับ4แยก7 4แยก7
A C D ครับซ้อม3มาประมาณ10ตีครับแท็ก
30ตี30ตี
ครับ
A C D เข้า7นะครับ A C D เข้า7นะครับ
ไปไหนกันนะ เดี๋ยวก็อยู่กลางไม่ใช่
A C D เข้า7 A C D เข้า7ไป
อ๋อเข้า7
แล้วไงอ่ะถ้าเกิดผมรายงานว่ามาสัก30นี่แท็กสั่งผม กลับกรุ๊ปเหรอ
ก็กลับกรุ๊ปกลับกรุ๊ปกลับกรุ๊ปปกติ หรือไม่ก็ดูอีกแป๊บนึงก็ได้ ดูอีกแป๊บนึงก็ได้ว่า
บีรอก่อนนะครับ
มันวิ่งออกมาทางไหน
บีบอสจะเกิด
ดูให้ผม ว่าเกิดทีกี่นาทีจดไว้ให้ด้วย สี่แยก7นะ ACD สี่แยก7
พวกบีตายไม่ต้องเกิดนะครับเดี๋ยวผมจุดให้
ACD สี่แยก7นะครับ ขึ้น7เลย ขึ้น7ไปเลยขึ้น7ไปเลยเดี๋ยวจะลองตีหินหินเกิดหินเกิดกี่นาทีอ่ะ ยังไม่เกิด ตีหินเดี๋ยวรอดู
พีเกิดประมาณ1 นาทีครับ
1 นาทีเกิดตัวหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
หินน่าจะ3 นาทีครับ
เดี๋ยวลองดูไม่เป็นไรขออยากลองดูรายละเอียด
บีไปไหนแล้วครับเมื่อกี้เห็นวิ่งไปเจ็ดกันหมดแล้วบี
บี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 กับบอสบีกับบอสดิอย่าเพิ่งมาไล่ฆ่าแป๊บนึงมันไม่ได้หินอะไรเยอะแยะหรอก กับบอสก่อนกับบอสก่อน test ก่อน test ก่อน
การยึดพื้นที่
1 นาทีเกิดตายแล้วใช่ไหม
56 วินาที
ตายไปแล้วครับ
ยึดพื้นที่เริ่มอีก50 วิน่าจะ3 นาทีตีได้ปะหินนะ
3 นาทีน่าจะตีได้
เราจะยุมลุมสกรรมเขาอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ ดักจุด
ไม่ กูยังไม่อยากเข้าไงคือกูอยากรู้ก่อนไง
หนึ่ง
ว่า
ตีพี่
หนึ่งหนึ่งตี้นะ ดีดีไปหนึ่งดีไปหนึ่งดีไปหนึ่ง ดีไปแยกหนึ่ง ดีคือตี้1กับ17นะไปแยกหนึ่ง แยกหนึ่งแยกหนึ่งเลขหนึ่งนะครับแยกหนึ่งแยกหนึ่งแยกหนึ่ง วิ่งไปแยกหนึ่งเลยสี่แยกอ่ะ ถ้าผมบอกไปแยกหนึ่งคือสี่แยกนะหนึ่ง การยึดพื้นที่จะเริ่มใน2 วิก็คือตีไป3 นาที เดี๋ยว A กับ C ลองตีหินเลข7ให้หน่อยอยากรู้ว่ามันจะเกิดไหม
เจ็ดเข้ามาประมาณ1ตี2ตีได้
ตีเข้าครับ
ตีเข้าใช่ไหมผมอยากรู้ว่าตีแล้วมันเกิดไหมตีแล้วมันเกิดไหมอยากรู้
แป๊บนึงนะเองเดี๋ยว เพิ่งใจร้อนนะ ครับวันนี้มันมีวอร์วันชอบด่าแต่ว่าพอเราดีด้วยก็ด่าที่ด่าเลย
เคลียร์ไป
เพื่อบ้านใจกล้า
ตีหินตีหินตีหิน ตีหิน ไอ้กายมาตีหินกายมาตี
คุณป๊อปปิดไมค์ให้หน่อยครับ คุณป๊อปที่แบ่งปิดไมค์ให้หน่อยครับ
บีหนึ่ง
อ่ะบอสกี่นาทีปิงดูให้หน่อย
3 นาทีครับ
ซีหินแตกครับ
ถ้าดูแต่มันเกิดได้ไหมครับ
A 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 มา4 A มา4 C มากลาง A มา4 C มากลาง
C มากลาง
A มา4 C มา5 A มา4 C มา5 A มา4 C มา5นะ คุณปิงบอสไม่เกิดใช่ไหมทิ้งคุณคาวไว้คนหนึ่งแล้วไปเลข6
C มา
B B ไป6ครับ B ไป6
B ไป6แล้วครับข้าวอยู่นี่ก่อนนะครับ
A มา4 C มา5 B ไป6 A มา4 C มา5 B ไป6
4 C มา5
A มา4 C มา5 B ไป6
อันนี้คือผมกลับได้เลยใช่ไหมแท็ก
กลับเลยกลับกรุ๊ปเลยครับอาจารย์
พี่เอกมา6พี่
ผมตีหินไม่ได้หรอพี่ มันปาบอลไม่เข้าอ่ะ
ตีธรรมดา
ต้องตีผมมองมาตีธรรมดา
อ๋อตีบ้านเขาไม่ได้แต้มนี่นะแต่เขาเสียใช่ไหม
เขาจะเกิดไม่ได้คืออยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
แต่เขา
A มา4 A มา4 C มา5 B ไป6นะ
7 3ตีครับกำลังไหลไป4
4 7 3ตีกำลังไหลไป4นะ4รับหน่อย
5ยึดแล้ว
6ยึดเรียบร้อยครับ
ยังไม่ดูบอลเลย
ไม่น่าเลยแม่ง
เราจะบอกว่าอย่าเพิ่งยึดกลาง <laughs> ไม่ทัน
easy จัด
ไม่ใช่
2 อาทิตย์ไม่พอครับคุณแต่ต้องอีกอาทิตย์หนึ่งอีก2 อาทิตย์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่หรืออีก2 อาทิตย์ถ้าเราชนะรอบนี้รอบหน้า
อาทิตย์หน้าก็เจอคนเล่นเป็นแล้วพออาทิตย์หน้ามันก็เอาไปผลก็เรียกที่หนึ่งเจอกันไปแล้วก็ไปจับถ้วยอ่ะ
จับสี่ที่หนึ่ง
ที่3 3
ใช่
เอ้ยเหี้ยลืมอัดคลิปด้วย
จบ
แท็กอันนี้เราจะ
เดี๋ยว
อันนี้เราจะประชุมกันก่อนหรือว่าเราจะ ลงธนาเราจะไปธนาธรก่อนไหม
ขอประชุมก่อนดีกว่าขอประชุมแป๊บหนึ่งคือผมยัง
ห้า
ไม่ศึกษาอันนี้แบบเต็มๆเลยอ่ะผมว่างคุณปิงจดให้ผมหน่อย คุณปิงกับลุงเคนหรือแล้วก็คุณพัดหัวตี้คุณวันคุณเกม คร่าวๆว่าอันเนี้ยคือ1 นาทีบอสเกิดถูกไหมครับ